ก็ลองดูสิ อ่ะลองดูก่อน อ่ะอ่ะ
ตีมันไม่ลงเดี๋ยว
อืม ก็มีทางเดียวคือเอาตีนทิ้งลงไปเลย
ติดดิ
เออก็นั่นแหละ
ยาวแน่งยาว
แล้วเมื่อกี้เอาอันนั้นมาไม่ใช่อันนี้นี่นะ ที่มันเป็นอีกอันนึง
สามไม่ใช่ที โอ้ย ได้ไหม เฮ้ย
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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันอยู่กลางๆ ยืนเอียงก็ไปหมดอ่ะ
เออหัวเราะ
นี่ ไม่ได้แล้วถ่ายถ่ายวีโอฟังเมื่อกี้ ถ่ายวีโอ